ค่ะท่านผู้ชมคะกราบสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องนะคะ ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทย channel นะคะท่านผู้ชมตอนนี้มา หาเซียนสมชายนะคะ ผู้ใดที่ได้ติดตามรับชมในคลิปของเซียนสมชายนะคะ ตัวเลขของเซียนสมชายนะคะ แต่ก่อนหลายชุดแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นคัดมาให้น้อยลงนะคะ ให้เหลือน้อยชุด เลขเข่าได้พี่น้องนะคะ2 งวดติด3 งวดติดแล้วพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เนาะแอดเลยมานะคะบ่รู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหรือยังนะคะ แต่ว่าก็มาทักทายก่อนนะคะ มาทักทายหลังหวยออกเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวเราลง ไปหาเบิ่งกัน จะได้เนาะก็ยิ้มแซง <laughs> ก็ยิ้มแซงแต่เนาะ เลขเข้าหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ครับครับ
เพิ่นกำลังคุย
โอ้เด็กพ่อเด็ก
กับผมบอกแล้วซื้อเลขไม่กลับมัน
โทรศัพท์นะคะท่านผู้ชม
วิ่งเจ็ดอ่ะ
ตับมันแตก
ครับ
งวดนี้ก็น่าจะเป็นศูนย์อยู่หลักร้อยไอ้หลักสิบนะ
เอาตัวเจาะของเขาเนาะครับ 72 73 เนาะ ครับ
โอ้ FC โทรมาบ่
ตัว ทีโคราชตับแตกไปแล้ว
โอ้
บ่กลับบ่ครับ
เป็นจังไดเป็นจังได
ผมบอกให้กลับกลับไม่กลับไม่กลับยังไงก็ไม่กลับตับแตกเรียบร้อย
ค่ะ เบย ข่อยซื้ออยู่ได้สมชายแต่ว่าข่อยบอกว่าถ้าตัวไหนได้ครึ่งกับอีหยังนั่น
เออ
ข่อยบ่เอา เขาก็เลยขึ้น
ฝันดีพ่อเมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนฝันดีฝันว่าฉี่เต็มตู้เลยหวยเข่านะว่างวดนี้
ค่ะ มา ฟันว่าจะ ป้าด
โอ้แม่นอีหลีเนาะครับเนาะ
จันบ่
วันที่นี่ไปนั่งซีดเบ็ดอยู่หนองไปนั่งซีเบ็ดอยู่หนองก็เว้ากับไอ้ลูกน้องที่มันมานั่งซีเบ็ดนำนะ
ค่ะ
งวด
ผู้เก่าน่ะบ่
ก็นั่งรุ่นหวยกันอยู่ ก็เลยบอกว่าหวยไอ้เข่าแล้วล่ะงวดนี้ไอ้ฝันดีเลยว่าจังซี่
ค่ะ
หวยออกมา ในโทรศัพท์70นั่นเข่าอีดีมันทันนะ
แฟน
นั่งมันก็บ่ซื้อมันก็ไปบอกเขาเจ้าเบิดนะ
ค่ะ
มันก็บอกว่าเลขผมตัวไหนตัวไหนมันก็บอกเขาเจ้าเบิด
ค่ะ
ครับ
เลขยังเขามาหลายตัวแท้เอาเลขหวยคำนวณมันว่าจังแต่เนาะ
โอ้
ครับ
ไอ้
เจ้าบ่ได้ให้หลายได้ล่ะคุเทื่อเจ้าให้หลายกว่านี้เด้
ลูกน้อง ก็แล้วแต่คนแหละครับแต่คนว่ามันหลายก็หลายไปนะ แต่พวกผู้เด็กคำนวณมันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
แต่ว่า FC ก็ว่าอยู่ว่าโอ้ให้อย่างนี้แหละดีมากว่าซั่นเขาเจ้าว่าเขาเจ้าคอมเมนต์มาเนาะ
แล้วแต่เฮาสิจับออกมาถึกบ่ ก็ลองเบิ่งครับวันนี้น่าจะเป็นตัวเก้านะครับให้เข้าๆไปก่อน
งวด
ให้คร่าวๆไปก่อนนะคะ
เซียน มันงวดที่สี่แม่นบ่ครับเนี่ย
งวดที่
3บ่
3มั้งครับ
งวดที่สามเนาะต่อไปงวดที่สี่
เขางวดที่ 3 เนาะ
ครับครับผม
โอ้ต่อไปงวดที่สามแม่นบ่
โอ้คุณพ่อหวัดดีเด้อค่ะคุณพ่อค่ะ
งวดที่3 ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับเซียนสมชายก่อนนะพ่อเนาะ
ครับบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวจะคุยกับ
ก็แสดงความดีใจนำเด้อครับเด้อผู้โชคดีกับเซียน
ของ
เอาข้าวไปก่อนครับพิษนะครับแต่ว่าท่านได้จับคู่ยังว่าท่านได้มั่นใจแต่ให้2ตัวไปก่อนคือ
สมชาย
ค่ะ
2ตัวเลขวิ่งนะ
ครับ
2ตัวเลขวิ่งให้ไปก็คือ
2 ตัวเลขวิ่ง
ตัวนี้ครับให้ก้อนมูแต่ลองเบิ่งว่า
ค่ะ
มันจะเป็นเส้นไหนครับผมไปซื้อขนมเบิ่งรถนำลูกต่างผ้าน้องไป
อ๋อ
เอาเงื่อนใจแดงก็เงื่อนใจแดงเอามาเอารถ
เอายังไป
ครับเนาะ
สองตัวมาตัว
อ๋อ พระอาจารย์มันก็มาถามตัวนี้บ่ครับผมมาถามตัวเด็กวิ่งนี่บ่
ค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับ
อ๋อ
ผมก็ขึ้นจากหัวมันอย่างไม่กลับยังไงก็ไม่กลับ
โอ้แต่ว่าเจ้าถามเพิ่นอยู่แม่นบ่ที่แรกเพิ่นกะแต่ว่าได้คุยกันอยู่แม่นบ่
บ่ครับ
แต่คุยกับว่าแต่หวยออกเพิ่นก็โทรมาโลด
อ๋อ
เพิ่นโทรมาเอาแต่ผมบ่ทันได้เฮ็ด
สองงวดที่ผ่านมาเพิ่นถือบ่คะนี่
เพิ่นก็ถืองวดหนึ่งงวด15
อืมค่ะ
งวด 15เพิ่นถือ
งว ดนี้เพิ่นเอา07เพิ่นบ่เอา70
ผมบอกเพิ่นกลับเพิ่นก็เพิ่นบ่ยอมกลับเนาะ
<laughs> ไม่กลับไม่กลับบ่ <laughs> หงายท้องแล้วบ่กลับ
แน่ลืมเอาตัวเก่าให้เบิ่งเนาะเซียน
เดี๋ยวๆครับเดี๋ยวผมไปเอาให้
เดี๋ยวให้เซียน ฮะ นั่นแล้ว
แม่นแม่นเลขเครื่องค่าผมยังบ่ซื้อเลขเครื่องค่าผมบ่ซื้อเลย
อันที่เลขเครื่องค่าใน 3-4 งวดแล้วเด้อขอคืน <laughs> อีหลีเด้บ่แม่นบ่เว้าเด้ แต่ว่าบางคนก็เอานะคะท่านผู้ชม
โอ้ FC สิบ่ได้เบิ่งเนาะครับเนาะงวดที่แล้วเดี๋ยวเพิ่นจะเอาสถิติเก่ามาให้เบิ่ง
พี่น้องคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมกับงวดที่แล้วอาจจะพลาดนะคะ ที่ไม่ได้ดูนะคะสำหรับ งวดวันที่1นะคะพฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยว เซียนสมชายเพิ่นสิให้เบิ่งย้อนหลังนะคะสำหรับท่านใดที่บ่ได้เบิ่ง ตัวเลขจับคู่ให้ทั้งหมดจะมี8คู่นะคะ แต่ว่าก็ต้องไปกลับนะคะ8คู่ก็ไปกลับนะคะท่านผู้ชม มื้อนี้ก็ถือว่ามาทักทายก่อนนะคะ เซียนบอกว่าตัวเลขยังบ่ทันได้ให้ครบก็สิให้เบื้องต้นไปก่อน ก็ให้พี่น้องได้รับ ชมรับฟังนำกันก่อนนะคะ ว่าเพิ่น สิให้เลขวิ่งมาตัวใดจังซี่นะพี่น้องนะคะเฮาก็มาด่วนๆมาทักทายซื่อๆนี่ล่ะเทื่อพี่น้อง เพิ่นอยากให้มาทักทายว่างวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใดนั่นแหมพี่น้อง อันนี้เบิ่งสถิติบ่เซียน
แม่นเบิ่งย้อนหลัง
อ๋อ
อ๋อมันเข้ามาซุงวดอะแต่มันเข้าเลขวิ่งแต่จับคู่บ่เข้า
ค่ะ
มันเข้ามา4-5งวดแล้วแต่มันหักเข้าแต่เลขวิ่ง
จับคู่เฮานี่ 3 งวดเนาะ
จับคู่มันหักบ่เข้า จับคู่มันเข้า3งวดติดครับ
จับคู่เข้า3งวดติดนะคะ
แต่หาก
แต่ว่าเลขวิ่งนี่
เลขวิ่งมันก็ คือนี่เนาะที่ให้มามันก็เข้าเนี่ยมา
ค่ะ
เลขวิ่งให้6กับ7มันก็มาเข้าตัวนี้
อืมค่ะ
นี่งวดวันที่1เดือน10 6มัน
ค่ะ
อันนี้ก็มา วันที่16วิ่ง 7กับ8วิ่ง7กับ8กับเข้าที่ผมบอกว่ามา7เนาะ
ค่ะ ค่ะ
มา7ก็ ต่ำตัวนี้
อืมนะคะ
ต้นถนน
อันนี้คืองวดเมื่อกี้นี่เด้เนาะ
ครับผมงวดเมื่อกี้
โอ้มัน70ตรงๆเลยตัวนี้พี่น้องค่ะ70ตรงๆเลย แต่ว่าเลขที่เซียนสมชายมาก็สิมี71 81กับ73กับ83เนาะเซียนเนาะ นะคะ
ไปอยู่กับไอ้ก่อน อันนี้ก็ให้เลขวิ่งไปคร่าวๆก่อนครับ สมุดหมดพอดี
ครับ
เหลือแผ่นเดียว <laughs> เดี๋ยวผมเขียนให้
ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับเอาเบอร์โทรลงน้ำก็ได้เซียนเธอ FC เพิ่นอยากทักทายมาเนาะค่ะเนาะ
วัน มาออกวันที่นี่วันที่1บ่
วันที่ 16
ใช่วันที่16 ป่ะนี่
วันที่ 16บ่
ครับงวดต่อไปวันที่16 พฤศจิกายนพย
ที่16 เดือน
ครับ
เพราะ
11
แมน 11
ครับเดือน 11
ครับ11 65
เอาใส่กระจาดดีกว่าถุงเนาะยกง่ายว่ะ
แม่น
ตอนนั้นเขาลืมข้าวเขาเอาใส่ถุงเขาหิ้วไปเนาะ
ครับ
อยู่ผล
ไปเข้าไปในบ้านเลย
สำหรับงวดนี้เพิ่นให้มาแบบปริศนาไว้ก่อน
น่าจะเป็นตัวเก่าครับเบิ่งคร่าวๆแล้วแต่ผมบ่ทันได้จับคู่ซื่อๆ
ครับ
อ๋
อาจจะเป็นตัวเก่าครับ
อ คือให้เลขวิ่งมาก่อนเนาะเซียนเนาะนะคะ
ครับผม
วิ่ง0กับ1นี่0นี่สิเป็นตัวเก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
วิ่ง 0 กับ1
เป็นไงหลวงตา เพิ่นทักมาจั่งใด
<laughs> หงายครับหงาย
<laughs> ครับ
<laughs> หงายดวงตาหงาย
เพิ่นไปตะบนติ
บ่ครับเพิ่นสิถนัดเลขล่าง
โอ
ครับเพิ่นสิมักถนัดเลขล่าง
้
เพิ่นเอาไปนี่เพื่อเล่นเลขล่าง
เอาไปล่างอย่างเดียวเลยบ่
แม่น
โอ
เลข้ผมคำนวณตัวนี้ก็สิอยู่ล่างซะส่วนมากครับ
ค่ะ
มาล่างหลายกว่าบน
ชุดนี่นะ
ชุดนี้
แต่ละงวดแม่นบ่
ครับ
อ๋อส่วนมากมันจะออกล่าง
คลิปเมื่อกี้ผมก็บอกไว้แล้วว่า7กับ8นี่มันสิอยู่ล่าง
7กับ8จะอยู่ล่างนะคะอันนี้เด็กกับล่างคือกัน
มันเป็นเลขล่างครับบางเทื่อมันก็สิไปบนบ้าง บางเทื่อมันก็สิลงล่างแต่มันลงล่างหลายครับ
ครับ
ลองเบิ่ง
ล่างเดินดีกว่า
แม่นครับ
นะคะท่านผู้ชม
ให้ซื้อบนซื้อล่างถึงผมบอกไปให้ซื้อบนซื้อล่าง งวดนี้ถ้าเป็นบนน่าจะเป็น02ครับ
ครับ
โอ้
อ๋อ น่าจะเป็น 02
ถ้าเป็นบนนะครับเอาคร่าวๆไว้ก่อนน่าจะเป็น 02ครับ
อืมครับๆเอาคร่าวๆเนาะครับเนาะ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้ค่ะสั่นกระจดไว้เด้อพี่น้อง ก่อนที่หวยออกเซียนสมชายว่าเพิ่นก็ฝันเนาะเจ้าฝันเนาะ
ฟันครับ
ฝันว่าได้เล่นขี่บ่ ได้
ขี่เต็มตัวเลยครับแต่ฟันลักษณะนี้บ่มีพลาดครับ
อ๋อได้ขี่เต็มตัว
เลขเข้าแน่นอนบ่ครับ
<laughs> เรียกเขาครับ
อืม
แสดงว่าเลขเขานะคะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดกับบ่ได้มาทายให้เบิ่งเด้อตอนเพิ่นฝันนะคะเพราะว่ามัน จ่อคักเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาเป็นจังไดงวดหน้าฝากในเซียนเป็นตา
งวดหน้าน่าสิเด่นศูนย์นะครับเด้อครับ
ให้พี่น้องได้ลุ้นมือใด
เด่นศูนย์
น่าสิเด่นศูนย์นะครับเด้อ
ค่ะ
น่าสิเด่นศูนย์ประมาณเด่นศูนย์ไว้ก่อน
มือ ค่ะ
ศูนย์เดินดีเนาะครับเนาะช่วงนี้
น่าจะเป็นศูนย์ครับถ้าข้างบนน่าจะเป็น0
อืม
0 02ไว้ก่อนครับ ข้างล่างน่าจะเป็น0
เอา
07เดี๋ยวก็08คือเก่าครับ
ฟังไว้ซะก่อนเด้อพี่น้องบ่ทันได้จดเด้อค่ะฟังไว้ซะก่อน
ให้พิจารณาเบิ่งก่อนมันพึ่งหวยออกเนาะบ่ทันได้พอชั่วโมงอยู่ <laughs> ลอง
ครับ <laughs>
นะคะ
เบิ่งครับ เด่นไว้ก่อนหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับรางวัลที่1ก็น่าจะเป็น02ครับ
ครับ
ค่ะ
รางวัล2ตัวท้ายน่าจะเป็น08ครับ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
มือใดสิปล่อยค่ะเซียนสิได้มาถึกเทื่อจังหวะดี
ยังครับอีก 4-5 มื้อครับยังมาเอาใหม่
อ๋อจัก4-5มื้อนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวพี่น้องก็สิได้คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ฟังนำกันไปเลยอีกจัก4-5มื้อเพิ่
ครับผม
กด
นว่า
ครับ
ติดตามไว้เด้อครับเด้อเลขเซียนมันก็เข้ามา3งวดติดเนาะ
มื้อนี้ไปไอ้ พาเมียไปถอนฟันเนาะ
จ้ะ
เขาเจ้าว่า ถามกันว่าซื้อหวยตัวใดล่ะพ่อใหญ่เพิ่นว่าผมเลยบอกไป
ว่าจะได
<laughs> ก็บอกไป
เจ้าบอกเขาว่าจะได
ก็ว่ามันคือหลายตัวแต่มันเป็นหวยคำนวณครับก็เลยว่าจังซี่ล่ะ บ่รู้ว่าเขาเจ้าซื้อบ่ซื้อ
พ่อใหญ่อยู่บ้านใดล่ะพ่อใหญ่บ่แม่นถูกบ่พ่อใหญ่น่ะ
ผมก็บ่รู้คือกัน
คันเลาเล่นเลาก็สิถูกเนาะ
เพิ่นก็บ่รู้คือกันเพิ่นว่าคือหลายตัวแต่ละหำเพิ่นว่ามันเป็นหวยคำนวณครับ
นะคะ <laughs> ค่ะ
ก็บ่ถือว่าบ่หลายชุดดอกงวดที่แล้ว
ครับพยายามตัดออกล่ะครับพยายามตัดออก
ครับ มันเหลือ6ชุดเนาะครับเนาะงวดที่แล้ว
แม่นครับมันสิซ้อกันนะครับ
ครับ
มันสิเป็น6สูตรครับ น่าสิประมาณ6บ่6กับ8สูตรอยู่ประมาณนี้ไหมครับ
6ชุด บ่เกินนี้
ครับ
บ่เกินนี้ครับ
นะคะ อ๋อ
พยายามตัดออกตัดออกตัดออกครับให้มันเหลือน้อยที่สุด
ค่ะ เอาจังใดก็ขอบคุณเซียนสมชายหลายๆพี่น้องถือว่ามาทักมาทายก่อนนะคะงวดหน้าให้คือเก่าเนาะเซียน
ให้คือเก่าล่ะครับ
ค่ะพี่น้องค่ะ
บ่ มีหยังก็ให้คือเก่าครับบ่ได้แพงอิหยัง
ค่ะ
ครับ
มากมายครับ
กดติดตามไว้เด้อครับเด้อ
จะได้ขอบคุณเซียนสมชายที่เพิ่นให้แนวทางหลายๆ
เลขของเซียนสมชายนะครับ
ผู้ใดถืกหรือบ่ถืกก็ให้คอมเมนต์มาเนาะเซียนเนาะนะคะ
สำหรับเลขคุณพ่อถนอมเด็กวิ่ง เป๊ะเลย วิ่ง7ตัวเดียว <laughs>
ปล่อยเร็วไปมันสิไปตรงของเขาเจ้าบ่ปล่อยช้ามันสิตรงบ่ผมไปลองเบิ่ง
อืม อืม
มันก็ยังตรงคือเก่าครับ
อืม
ครับ
คือว่ามันบ่ได้หลอกกันนะครับผมก็บ่ได้ไปหลอกเขาเจ้าเขาเจ้าก็บ่ได้มาหลอกผมแต่หากว่า
สูตรแต่ละคน
ลองเบิ่งว่าเราปล่อยช้ามันสิชนกันบ่มันสิเป็นมันก็ชนคือเก่าครับเพราะว่าการบวกคำนวณคิดเลขมันสิใส่บวกลบคูณหารมันก็คือกัน
มันชนกันเนาะ บ่ได้ต่างกัน
มันบ่ได้ต่างกันครับ เพราะว่าเขาเอาตัวที่มันออกแล้วมาบวกมาลบ มันก็ได้ตรงกัน
แมนแมน
แค่ว่ามันสิออกบ่ออกแค่นั้นเอง
ค่ะ
ครับผมก็ลองเบิ่งหางวดหน้ามันมันครับ
เอาพี่น้อง
ครับ
โชคๆมันๆเนาะค่ะเนาะ
งวดหน้าจะเป็นงวดที่ 3หรืองวดที่ 4 งวดที่4เนาะครับเนาะตามไปเนาะครับเนาะ
งวดที่ 4ครับ เลขวิ่งมีครับ
ครับ
รับรองว่าทุกสำนักออกมาต้องติด0ติด1ครับแต่เบิ่งบ่เชื่อผม
อ๋อ รับรองว่าต้องออกมาตัวนี้
รับรองครับ ครับผม
เอาที่แน่ๆเซียนสมชายหายมาแล้วล่ะพี่น้อง 0กับ1นี่แหละนะคะ เพียงแต่ว่าบ่จับคู่นะคะเอาสำหรับ
ผมลองเบิ่งหลายงวดแล้วนะมันสิตรงกันบ่มันก็ตรงกันรับรองว่า
ค่ะ ค่ะ
<laughs> งวดนี้ดัง0กับ1อีกตามเคย
ค่ะ ดังอีกตามเคยเข้าอีกเช่นเคย
ครับผม <laughs>
<laughs> ขอบคุณเซียนสมชายหลายๆค่ะขอบคุณค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ